สัญญาที่จะหมดลงของยอดกองกลางเรอัลมาดริดลูก้าโมดริชก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Duballclub News กันด้วยนะครับลูก้าโมดริชเป็นนักฟุตบอลชาวโครเอเชียปัจจุบันเล่นในตำแหน่งกองกลางให้กับเรอัลมาดริดครับและทีมชาติโครเอเชียเขาเล่นกองกลางเป็นหลักและสามารถเล่นเป็นกองกลางตัวรุกได้หรือเป็นกองกลางตัวรับก็ได้เช่นกันครับจนเขาได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางว่าเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดตลอดกาลโมดริชเคยค้าแข่งกับสโมสรดินาโมซาเกร็บช่วงปี สองพันสาม ถึง สองพันแปด ลงเล่นไปทั้งหมด เก้าสิบสี่ นัดทำไป ยี่สิบหก ประตูระหว่างนั้นมีการปล่อยยืมตัวไปสโมสรสลินกี้โมสตาปี สองพันสาม ถึง สองพันสี่ ครับและอินเตอร์ซาเปซิตในปี สองพันสี่ ถึง สองพันห้า ทีมในลีกบอสเนียจนกระทั่งในปี สองพันแปด โมดริชได้เซ็นสัญญากับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับจนถึง สองพันสิบสอง ลงเล่นไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นัดทำไป สิบสาม ประตูก่อนจะออกจากท็อตแนมฮอตสเปอร์มาค้าแข่งกับเรอัลมาดริดตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบสอง ครับก่อนจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่กลายเป็นอีกตำนานของสโมสรหลังคว้าแชมป์ลาลิก้า สาม สมัยแชมเปี้ยนลีก ห้า สมัยโกปาเดลเรย์ สอง สมัยยูฟ่าซูเปอร์คัพ สี่ สมัยฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ ห้า สมัยและสเปนิชซูเปอร์คัพ ห้า ครั้งและเคยได้รับบาลงดอร์ในปี สองพันสิบแปด แต่แล้วล่าสุดมีรายงานจากสื่อดังในแดนกระทิงดุกาเดนา เอส อี อาร์ ว่าราชันชุดขาวเรอัลมาดริดจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับเจ้าตัวอีกแล้วและทางสโมสรกล่าวว่าเรอัลมาดริดได้แจ้งกับลูก้าโมดริชกองกลางมากประสบการณ์ว่าเขาจะไม่ได้รับข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่แน่นอนแล้วครับก่อนหน้านั้นมิดฟิลด์ชาวโครเอเชียเคยได้รับการทาบทามจากสโมสรซาอุดีอาระเบียในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วครับแต่ลูก้าเลือกขยายสัญญากับเรอัลมาดริดอีกหนึ่งปีทว่าหลังจากนั้นเขาไม่ได้เป็นตัวหลักในทีมของคาร์โลอันเชลอตติอีกต่อไปครับโดยลูก้ามีโอกาสออกสตาร์ทเพียง สิบสาม เกมเท่านั้นในซีซั่นนี้และสตาร์ชาวโครเอเชียวัย สามสิบแปด ปีมีสัญญาอยู่ในถิ่นซานติโกเบนาเบลจนถึงเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นครับตามรายงานระบุว่าโมดริชวางแผนย้ายออกจากถิ่นซานติโกเบนาเบลครับหลังสิ้นสุดสัญญากับสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ยังไม่มีความชัดเจนว่ามิดฟิลด์วัย สามสิบแปด ปีจะเลือกย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียหรือย้ายไปเล่นในลีกอื่นครับและสื่อยังได้ระบุเพิ่มเติมว่าโมดริชรู้ตัวมาได้สักระยะหนึ่งแล้วว่าเขากำลังจะต้องเก็บข้าวของออกจากสโมสรและเหตุผลที่ได้ลงสนามเนื่องจากเอดูอาโดกามาวินกากับออเรเลียงชัวอาเมนนี่มีปัญหาบาดเจ็บครับซึ่งถ้าทั้งคู่ฟิตเจ้าตัวก็จะต้องนั่งตบยุงอยู่ในซุ้มม้านั่งสำรองเท่านั้นส่วนทางด้านของคาร์โลอันเชลอตติเทรนเนอร์มือทองเพิ่งออกมาเปิดใจว่าโมดริชจะเป็นคนตัดสินใจเรื่องอนาคตด้วยตัวเองส่วนจุดหมายปลายทางต่อไป ในช่วงบั้นปลายอาชีพค้าแข้งอาจจะไปจบที่ลีกซาอุดีโปรลีกครับประเทศซาอุดีอาระเบียก็เป็นได้ข่าวนี้จะจริงมากน้อยแค่ไหนต้องติดตามรอทางสโมสรแถลงการอีกครั้งกันนะครับสุดท้ายนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตาม Duballclub News เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ